รถเข้ามาหนึ่งคันลูกค้านะครับสำหรับนะฮะแบรนด์รองอย่างอีซูเนี่ยไอ้ซูซูกินะครับนะวันนี้นะครับขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับเพราะว่ารถนะครับสวยมากและน่าใช้มากๆเลยนะฮะสำหรับรถนะครับ EcoCar นะครับขนาดเล็กลูกค้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง คันนี้นะครับและที่สำคัญนะลูกค้าถ้ารถปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวรถนะครับสวยมากนะครับ ต้องเอามาแทรกให้นิดนึงนะครับลูกค้านะคันไหนที่ผมมาแทรกให้ลูกค้าผมบอกเลยว่าผมคิดว่ารถมันสวยนะผมเลยเอามาแทรกให้ลูกค้านะครับเพราะว่าปกตินะครับช่องผมจะเป็นโตโยต้าล้วนๆเลยนะครับแต่ว่าถ้ามีขนาดสวยๆเนี่ยหรือราคาดีๆเนี่ยผมจะเอามาแทรกให้ลูกค้านะครับใครกำลังมองหารถมือสองนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เป็นรถเก๋งนะครับนะหรือรถกระบะรถครอบครัวก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะมีช่องนะครับที่เป็นเฉพาะรถครอบครัวรถกระบะอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้เป็นช่องรถเก๋งล้วนๆเลยนะครับนะครับก็มาชมคลิปเต็มนะครับลูกค้าผมเซเบอร์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการ engagement ของตัวคลิปนะฮะและเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับรีวิวทุกซอกทุกมุมกับเจ้า Suzuki Swift คันนี้กันเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นะสวัสดีครับนะครับพบกับผมเซเบอร์อีกแล้วนะครับนะจังนะครับช่องนะครับรถยนต์มือสองนะครับโตโยต้าล้วนนะครับรถเก๋งนะครับนะวันนี้ขอเอาแบรนด์รองมาแทรกนะครับเพราะว่าผมว่ารถน่าใช้มากแล้วก็รถสวยมากเลยนะครับนะก่อนมาชมคลิปเต็มนะครับผมเซเบอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการนำคลิปนะครับและดัน engagement ของตัวคลิปให้ผมด้วยนะนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Suzuki Swift นะครับนะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ตัว Next นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ หก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเลยครับเครดิตฟรีผ่อน หกพัน ลูกค้านะครับมาพร้อมตัวรถสีแดงและได้หน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับนะเป็นเหมือนลายรังผึ้งเลยนะครับมาพร้อมกับเส้นด้านหน้าโครเมียมนะครับนะ ไฟหน้านะครับได้เป็นแบบ multi-reflector นะลูกค้าเพิ่มหลอดไส้มาให้แบบนี้เลยสภาพสวยๆเลยล้อนะครับได้เป็นล้อกระทัดนะครับมีฝาครอบแม็กมาให้นะออกรับด้วยยางดันลอปเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับมาพร้อมช่วงล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับนะมีกันสาดมาให้ทั้งสี่บานเลยนะมือเปิดประตูนะครับเป็น smart keyless แล้วนะลูกค้านะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับภายในนะครับได้เบาะผ้าสีดำตรงกลางนะครับเป็นลายกราฟิกมาให้แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมตัวโครงสร้างนะครับนะเกรด A เหมือนเดิมนะครับ ยังเน้นย้ำเรื่องโครงสร้างอยู่นะ ผมเน้นย้ำเรื่องโครงสร้างตลอดนะลูกค้านะเลขไมล์จะเท่าไหร่ผมไม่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 ซีเรียสนะเพราะว่าผมว่านะครับเลขไมล์มันเป็นการใช้งานนะครับแต่หลักๆคือโครงสร้างพี่เพราะว่า ถ้ารถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยพี่ซื้อผมไปเนี่ยในอนาคตถ้าพี่ขยับรถเนี่ยพี่สามารถไปขายที่เต็นท์ไหนก็ได้นะโดยที่ไม่ต้องวิ่งเต็นท์หาเฉพาะเลยและไม่โดนกดราคาด้วยนะครับผลลัพธ์ต่างๆลูกค้าดูได้เลย เดิมๆจากโรงงานสวยๆ clean ๆเลยนะครับ นะใครหาอยู่นะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นะรับประกันโครงสร้างเกรด A ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลยขออภัยที่แสงย้อนนะครับลูกค้าพอดีว่า แสงแดดมันเพิ่งมาพอดีนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะตัวโครงสร้างเกรด A เหมือนเดิมเลยลูกค้า สภาพสีสวยๆเลย นะครับใครสนใจนะพี่นะผมมีวารันตีหลังการขายให้นะในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเป็นถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับนะ ด้านหลังนะครับสติ๊กเกอร์ Suzuki นะครับ Swift อยู่ครบเลยลูกค้าได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้พร้อมเลยนะครับนะคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับพร้อมนะครับ ฝาท้ายนะครับนะเป็นแบบแฮชแบ็กนะครับแล้วดูโครงสร้างเป็นอาร์คที่สวยๆเลย นะครับ นะครับผมน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขายเลยนะตัวโครงสร้างสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะใครสนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับนะรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้นะครับได้เป็นตัวปั๊มลมแล้วเรียบร้อยแล้วพี่ดูกาวซีด้านล่างได้เลย จากโรงงานอยู่ครบเลย นะสภาพสวยๆเลยนะครับนะใครหาอยู่นะพี่นะราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน นะครับนะมาพร้อมมาจากการขายให้แบบจุกๆเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับนะช่วงล่างนะครับ เนียนๆกิ๊บๆเลย นะตัวโครงสร้างเกรด A เหมือนเดิม นะครับรถเข้าใหม่ด้วยลูกค้านะรถเพิ่งเข้ามาเลย นะครับสดๆร้อนๆเลย ดูสีได้เลยครับดูเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสภาพสวยๆเลยพี่ นะรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับนะแล้วมีวันติดหลักการขายให้แบบจุกๆเลยนะครับนะใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะ หรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับ เซอร์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะเพจต่างๆอยู่ครบเลย นะครับใครที่สนใจนะพี่ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน เท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับนะอาจจะผ่อนถูกลงก็ได้นะขึ้นอยู่เครดิตลูกค้าเลยนะครับนะเพราะว่ามือสองนะครับส่วนใหญ่นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับในส่วนของดอกเบี้ยต่างๆนะครับนะและที่สำคัญคันนี้นะครับได้ของแถมเป็นพรม diamond cut ดำด้ายแดงมาทั้งคันเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นส่วนของ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล Next นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ลูกค้าราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน นะครับมาพร้อมมาติดการขายเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพร้อมเป็นถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซอร์เบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับแล้วประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของฟังก์ชันด้านในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับผม มาแล้วฮะอันนี้เป็นปุ่ม push start แล้วนะลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ตัวนี้นะครับ นี่เอามาให้ดูชัดเลย อ่า เลขไมล์นะครับด้านหนึ่งแสนโลเลขไมล์หนาหน่อยพี่ตรงกลางเป็นอ่าหน้าปัดนะครับแสดงผลแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยแบบสามก้านเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ Suzuki Swift นะมาพร้อม multifunction นะครับฝั่งซ้ายนะครับในการเร่งเครื่องเสียงนั่นเองด้านหน้านะครับได้ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าสีดำตรงนี้เป็นลายคล้ายๆคาร์บอนด้วยลูกค้าสวยๆเลยแอร์นะครับนะมีให้ตรงกลางสองช่องเลยนะครับพร้อมช่องเก็บของตรงนี้ให้พร้อมเลยนะหน้าจอกลางนะครับให้เป็นหน้าจอกลาง touch screen นะครับและที่สำคัญลูกค้าดูเลยเลยแอร์ออโต้นะครับผมนะมีช่องชาร์จไฟให้นะครับนะ และช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้พร้อมเลยนะครับนะสภาพสวยๆเลย นะครับนี่นะครับสวยมากนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้ตรงนี้สองใบนะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed เลยนะครับมาพร้อมเบรกมือตรงนี้เลยนะครับที่เป็นก้านยกมาให้อยู่นะด้านบนได้ผ้าหลังคาสีเทาไม่มีรอยเลอะไม่มีรอยเจิมหลุมพ่อใดๆทั้งสิ้นลูกค้านะครับมีไฟส่องสว่างด้านหน้าให้นะครับ หนึ่งดวงแบบนี้เลยนะครับ สติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับ อยู่ครบทั้งด้านนอกด้านในนะครับมาพร้อมกระจกนะครับในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านะครับส่วนของขับนะโอ้มีให้ด้วยนะลูกค้านะนะครับผมนะใครที่สนใจนะคันนี้เป็นในส่วนของ Suzuki Swift นะครับนะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับตัว Next นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ลูกค้าราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมเลขไมล์ หนึ่งแสนโลลูกค้านะครับนะรถอาจจะขับเยอะหน่อยลูกค้าแต่ว่าเรามีwarranty การขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่นโล บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะเพราะว่าเรารับประกันโครงสร้างเกรด เอ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและที่สำคัญนะคันนี้นะครับมีในส่วนของปุ่ม Auto Start Stop มาให้พร้อมเลยนะครับนะสวยๆเลยลูกค้าออปชั่นก็กำลังดีนะครับใน Eco Car ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป นะครับ ด้านหลังนะ ได้เบาะผ้าสีดำนะครับลายกราฟิกเดียวกันเลยสภาพสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะลูกค้าว่าสภาพห้องเครื่องนะเป็นยังไงนะครับกับรถวิ่งไปแสนโลรถปียี่สิบสามนะโทรมไหมเละไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับผม มามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับหรือนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ของเขาอยู่แล้วนะลูกค้าของ Suzuki Swift นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆของตัวห้องเครื่องกันเลยลูกค้าว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างแล้วผมบอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องโคตรสวยเลยลูกค้านะครับตัวน้ำฝากระโปรงด้านบนนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยลูกค้านะครับตัวด้านล่างก็เช่นกัน หมวดน็อตแต่ละตัวไม่เคยแกะเลยลูกค้าสภาพสวยๆนี่ค่ะเราวิ่งแสนโลนะนะครับตำหนิจากโรงงานกาวซีลตรงนี้อยู่ครบเลยลูกค้าสภาพกิ๊บๆเลยนะครับหมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับคานด้านล่างนะลูกค้านะคานด้านหน้านะครับ สวยๆเลยนะหัวน็อตต่างๆไม่เคยแกะเลยลูกค้าสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับสติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ฝาหม้อน้ำอยู่ครบเลย นะครับ อ่าผมให้ดูเลยลูกค้าเป็นอาร์คสวยๆเลยครับนะกาซีตำหนิจากโรงงานอยู่ครบเลยหัวน็อตแต่ละตัวไม่เคยมีรอยแกะไม่เคยมีรอยไขเลยลูกค้าสภาพกิ๊บๆเลยนะครับเบ้าโช้คด้านบนนะลูกค้าดูนะครับเป็นอาร์คต่างๆนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับนะตัวกล่องฟิวส์นะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยแบตเตอรี่นะครับเราเพิ่งเปลี่ยนไปวันที่ สิบสามเดือนเก้า หกแปด ที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วดูได้เลยพี่มาจากโรงงานอยู่ครบเลย โหนะครับ เอ บี เอส ก็มาจากโรงงานอยู่ครบเลยพี่ตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดด้วยสภาพอย่างสวยนะครับนะตัวสายไฟนะครับอยู่ในสายขดนะครับอยู่ในเทปวันสายไฟแบบนี้เดิมๆจากโรงงานเลยพี่สภาพสวยๆเลยนะครับนะมีแผ่นรองด้านล่างมาให้ด้วยนะครับมาจากโรงงานยังอยู่ครบเลยลูกค้าสภาพกิ๊บๆเลย โอ้ยมาจากโรงงานอยู่ครบเลยพี่ สภาพไปสวยเลยใครได้ไปอย่างคุ้มเลยนะผมบอกเลยนะครับนะ สวยมากนะครับใครสนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะ อ่าเดี๋ยวโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์นะครับเซอร์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับแผงชิ้นดีด้านบนนะลูกค้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลย สภาพสวยๆนะครับแผงกันความร้อนอยู่ครบเลยด้านบน นะครับตัวเม็ดอาร์คต่างๆสวยๆเลยพี่ สภาพสวยๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้เป็นในส่วนของ Suzuki นะครับ Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ตัวนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสามลูกค้าเลขไมล์ หนึ่งแสนโลนะครับมากับราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ลูกค้ามาพร้อม warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีเต็มๆเลยพร้อมเป็นถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซเบิร์นะครับสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะและที่สำคัญนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวทุกซอกทุกมุมของเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้เป็นในส่วนของ Isuzu ไอ้ Suzuki นะครับ Suzuki Swift นะครับนะ หนึ่งจุดสอง จี แอล ตัวเล็กนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน เท่านั้นเองนะครับมาพร้อม warranty หลังการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลนะครับ บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้หนึ่งปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับและไม่สะดวกมาดูมาดูรถตัวจริงนะครับแล้วเขาถามผมว่าแล้วพี่จะมั่นใจได้ไงว่ารถน้องไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ เอากรณีไฟแนนซ์ก่อนเลยกันลูกค้ากรณีไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับไฟแนนซ์นะครับนะนโยบายของไฟแนนซ์นะครับต้องตรวจรถทุกคันนะครับจากหน่วยงานกลางนะซึ่งตอนนี้นะครับเรา co อยู่สี่ที่นะคะหนึ่ง One Two Car Inspection นะฮะสองกรู Inspection นะฮะสามเรมอนเนตนะฮะสี่บริษัทชีคนะครับซึ่งเป็นสี่บริษัทหน่วยงานนะครับที่ไฟแนนซ์ให้การยอมรับนะครับ สำหรับไฟแนนซ์นะครับนะผมต้องตรวจรถทุกคันนะครับเพื่อนำผลตรวจนะครับหนึ่งในสี่บริษัทนี้นะครับแนบเข้าไปในการพิจารณาสินเชื่อลูกค้าด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่แนบไปนะครับเขาจะไม่พิจารณาสินเชื่อกับลูกค้านะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับผมก็มีตรวจรถให้เช่นกันนะเพราะว่าผมรับประกันโครงสร้างเกรด E และที่สำคัญลูกค้าครับดูเลย คันนี้ตรวจรถให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะใครที่สนใจนะครับนะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับนะ แล้วก็นะครับผมมีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและมีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับเป็น Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล ตัวเล็กนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ลูกค้านะครับมาพร้อมวารันตีการขายนะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตรวจรถให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะก่อนจากกันนะครับผมเซเบอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปนะครับ และเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ